มาพร้อมแล้วลงเลยลูกมาเวลามันเดินครับ
ไปเร็วไปลงไปก่อน
ทีมอะไรลูกทีมอะไร ทีมอะไรทีมอะไร
ตังตัง ยุยุยุ จ็อกกิ้งไว้ตลอด เฮ้ยจ็อกกิ้งไว้ตลอดปล่อยเท้าตลอดนี้ ตังตังไม่เลี้ยงเล่นกว้างๆออกบอลกับพวกกว้างๆนะลูก
พร้อมมาลูก2 นาทีลูกไม่มีทดเวลา พร้อมเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาเล่นเซตบอลเอาไม่ต้องรีบ กล้าเซตลูกกล้าเซตไม่ต้องรีบกล้าเซตกับเพื่อน blocking ไว้เดี๋ยวได้เล่นตลอดทุกคนเลย
เด้งเด้งเด้งครับ
ได้แล้วไป
แเบสเดียวเบสเบสไป
ทันกล้าเล่นกล้าเล่นกล้าออกกลาง เปลี่ยนขวา
สายโลกสายโลก
กล้าเปลี่ยนกล้าเปลี่ยนบ้างเยี่ยม ท่านกล้าจบเองบ้างลูกกล้าจบเองกล้าทำ โฟทำเยอะๆลูกทำเยอะๆพี่ตัง กล้าออกบอลง่ายๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบกว้างๆ
เด้งเด้งครับ
ตันจะถอยตัน ตันกล้าเล่นแล้วตันกล้าเล่นแล้ว
ไปแล้วไปไปแล้วไป
ตันกล้าปาก
ไปแล้วไป
ตันกล้าปาก
ไปแล้วไปไปต่อไปต่อ
เบสเข้าสิเบส
สวย
ล็อกกิ้งไว้ ตัง ดีดีมาเล่นตัง ตังไปเล่นหลังตัง
เดินก่อนให้เบสอยู่หลัง
ตังเล่นหลัง
เดินไปหน้าเอาเบอร์99
ตังเพื่อนด้วย
กล้าเล่นลูกเก่งเยอะใจเย็นๆลูกกล้าเล่นไม่เป็นไร
โอ้
เบสไม่ต้องไปเบสไม่ต้องไปหรอก
เข้าไปข้างบนเลยลูกพาเข้าไปเลยพาเข้าไปข้างบนเลย
ไอ้ซิกเดินหน้า
ลงเร็วลงเร็วลงเร็ว ลงเร็วลงเร็ว
อิด
โตเข้าไปเลย
อิดมีโอกาสยิงตั้งหลายลูกอ่ะอิดทำไมไม่ยิงยังไม่
เทเลยเทเลยเทเลยเดินเลยเดิน
ได้แล้วได้แล้ว
เดินเดิน
แล้ว
อยู่ โฟ โฟ ยิงเยอะๆยิงเยอะๆประตูมันใหญ่ นิวตัน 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 ยิงเยอะๆ
ไปเร็วๆดิอิด
สวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว
กัปตันข้างหลังกัปตันข้างหลัง
อิดหนีมาดิบอลอยู่ฝั่งไหนอิด
หันหน้าดูบอลหันหน้าดูบอล
เทเลยโฟโฟโฟ
เขาเปิดแล้วเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้กัปตัน
เยี่ยมมากตัน
สวย ได้แล้วแข็งแรงกว่า
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับที่ได้ยินเสียงนี้นะครับ ขอให้ทีมที่ทราบโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ไปเตรียมความพร้อมสนามได้เลยนะครับ
ได้ สวย
รุ่น 9 ปีถึง 11 ปีอยู่บริเวณทางด้านซ้ายนะครับ สนามด้านซ้ายนะครับ ส่วนรุ่น 12 ปี 13 ปีอยู่เลยครับสนามหญ้าเทียมตรงการแข่งขันนะครับ
มาแล้ว
เพราะฉะนั้นขอให้ทีมที่ทราบโปรแกรมการแข่งขันนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมอย่ามุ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 ม
เพราะว่าครับการเริ่มการแข่งขันวันนี้คือเราเริ่มต้นที่ 8 นาฬิกานะครับ แล้วก็แจกฟุต2 นาทีเป็นไปตาม
ดูนั่นแหละ
ครับผู้ตัดสินที่สนามนะครับ
กล้าทำเองมากตันกล้าทำเอง
เอา
ต่อไปที่เหลือนะครับ
ถอยมาถอยมาถอยมาเยี่ยมเยี่ยม
ท่านใดที่ไปถึงที่สนามช้านะครับกรรมการนะครับ เริ่มการแข่งขันนะครับให้สัญญาณเริ่มการแข่งขัน
ตั้นตั้นตรงกว้าง
เส้นเลยลูกเส้นเลย
ของตามโปรแกรมแล้วนะครับ ไปถึงที่สนามช้านะครับ
ยืนแบบนี้เลยยืนข้างพี่ตั้น
ท่านจะได้เล่นในเวลาที่เหลือเท่านั้นนะครับ
เด็กนิวตันอ่ะไป
นะครับแต่ถ้าท่านไปอยู่แล้วช้าเกินกว่า
มีตังได้ มีตังได้
ที่กรรมการได้เริ่มการแข่งขันไปแล้วครับท่านก็จะแพ้บายเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้รักษาสิทธิ์ตรงนี้นะครับเพื่อที่การแข่งขันนี้จะได้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ
ไล่พี่เลย
ตังดูตัวลูกดูตัวไม่เป็นไรถอยพี่บอล
เบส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  ปล่อยให้เบสปล่อย
โตโต
นะครับขอให้ท่านนั้นช่วยกันครับ
เฮ้ย
เบสเบสเบส
ถอยออกมาดิ
ให้สำเร็จลุล่วงครับของฟุตบอล
เบสยิงได้เลยเบส
คนละตัวตัวใครตัวมัน
ภาษา2ครับ
พี่ตัวพี่
ซึ่งถือว่าเป็นปีแรกครับที่นักกีฬา
ยังยัง
ประวัติศาสตร์การแข่งขัน
เอา
เบส
อย่าง
เบสเต็มแรงหน่อยดิ
ในวันเดียววันนี้ครับ
เบสเสาสองเสาสอง เบสเสาสอง
พี่ตัวใครตัวมันลูกดูตัว
เสาหนึ่งมันออก
หมด
ทีละถอยออกมาหน่อย โชคดี ไอ้เสาสอง ได้ยินไหม เสาหนึ่งมันออก
พีท
ไล่เลยไล่เลย
ไล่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 ช่วยกัน
อย่าจับไปยุ่งเจ็บฟังแล้วเรียบเลย
ไล่ช่วยกันดิ จิ้มเลย
ตั้นแข็งแรงนิดนึงตั้นนิดเดียวเสียแรงนิดเดียว
ขยับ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 
กล้าขับไปเลย กว้างๆกล้าทำกว้างๆ เยี่ยมไม่เป็นไร ตั้น
โอเคครับ
กินน้ำไปเดินต่อเร็วกินน้ำ
สอนกันไหมก็ได้สองคนน่ะสอนกันทำไม
หาที่ว่างเลย
พีทเล่นเกมเราไปเยอะก่อนนะพีท
เอาว่างกลาง
เยี่ยมตัน ถึงเยี่ยมตัน
ลงช่วย
พี่ตังกัปตันอย่าห่างลายกลางมากลูกกล้าขึ้นไปสอนหน่อยข้างหลังตัวหนึ่งนะข้างหลังตัวหนึ่งกัปตัน กล้าเล่นเลย ตันตังเดินขึ้นไปดิ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับทีมที่เดินทางมาถึงแล้วที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรายงานตัวครับขอให้รีบมารายงานตัวด่วนนะครับหลังจากรายงานตัวเสร็จแล้วขอให้รีบไปที่สนามที่ท่าน รับตัวแทนการแข่งขันนะครับ วันนี้ขอให้ทีมรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับเพราะว่าทุกสนามครับเรา
ตั ครับตันเราใหญ่กว่าชนได้ชนนะลูก
เบสหนีมาข้างบนหนีมาข้างบนไอ้โชคดีลงไปเล่นหลังนะเบสหนีมาข้างบน
ได้พีทอ่ะนั่นแหละ เอาได้แล้วได้แล้ว
ถึง เป็นตัวเลย
เฮ้ยเล่นเร็วดิเล่นเร็วดิมันมีทดเวลานะ 8แล้ว8แล้ว อย่าพวดอย่าเข้าพวดเร็วอย่าเข้าพวด
กล้าเก็บกล้าเก็บเยี่ยมกล้าเก็บกล้าเก็บกล้าเล่นกล้าเล่นไม่ต้องรีบกล้าโฟอ่ะเยี่ยม
สวยตรงกลางนี่
โฟกล้าให้ เยี่ยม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  พีทถามมาเลยพีทพีทพีท พี่ตังพี่ตังชนให้กับตันกับตันลองเอาลูกใช่กับตันเยี่ยม
ได้แล้วได้แล้ว
นะแรกมันร้อนอยู่นะ
สวยหลุดแล้วหลุดแล้ว
ได้ดิ ไล่บอลพีทไล่บอลไล่บอล ไล่บอล เยี่ยมมากไม่ตัง
เดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวงั้นแหละ ได้แล้วยาว ระวังระวัง หน้าลงช่วยไล่บอลใหญ่เขา ปล่อยได้ทุ่มได้ทุ่มแล้ว ใหญ่เขาผ่าน
เบสยืนหน้าเลยเบสยืนหน้าเลยไม่ต้องลงมาเบส เบสเบสหนีหน่อยเบสหนีหน่อย
กลับมาหน่อยพี่กลับมาหน่อยพี่กลับมาหน่อยกลับมาช่วยเพื่อนก่อนดีมาก ตายลงตายลง ตายเลยสวย
เยี่ยมมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กะจะมาบอลดีๆลูกไก่มาบอลดีๆ
พี่
ไม่ต้องถอยเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินหมดเลย
ข้างไว้ข้างไว้
ติ๋นไล่บอลเยอะนะติ๋น
หลุดเดียวแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ไม่ได้พี่บอล
ขอโทษกันด้วยบอลไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย
เร็วเร็วเร็ว
ยิงเลยเดี๋ยวเพื่อนช่วย
เดิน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  พอพอ
ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยเลย
ไม่เป็นไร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 
ดีแล้วดีแล้ว
บีบเลยบีบอ้าว
กลางกลาง
บีบ
กล้าให้ กล้าให้พี
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ข้างบน
เดินให้หน่อยเดินให้หน่อย
ข้างบน
นิดเดียวนะลูก
กล้าให้
ดีไปดีดีส่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยี่ยมมาก มาทางนี้ดิไปทางนู้นไปทางนู้นเออ เฮ้ยทีละไปทางนี้ดิ
ไปขอบคุณเขาด้วยขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะลูก เก่งมากลูกเก่งมากลุยต่อนะลุยต่อนะ
8ใช่ไหม
8ใช่ไหมลูก
ก็จิ๋วๆแบบนี้
มีแต่หก